รีวิวแว่น UV นะคะ เป็นแว่น UV 400 คือได้มาเมื่อวันเสาร์ และแบบ คือเป็นคนที่อยากใส่แว่น และก็ไม่รู้ทำไมตัวเองถึงอยากใส่แว่นนะคะ แต่ไม่ได้อยากใส่ตาสั้นนะ คือก็เลยซื้อแว่น UV มาเพราะว่าเป็นคนที่ชอบเล่นโทรศัพท์ ซึ่งคิดว่าทุกคนก็คงชอบเล่น แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นตลอดนะคะ แล้วเวลาเรียนเนี่ย โรงเรียนใช้ไวท์บอร์ดนะคะ มันก็จะบางทีมันก็จะปวดตาบ้างอย่างนี้ ก็เลยอยากจะซื้อมาเพราะว่ากลัวสายตาเสีย แล้วก็ชอบใส่ แว่นอะไรประมาณนี้ แล้วนี่ก็แว่นหน้าตามันน่ารักมาก ซึ่งผ้าเช็ดแว่นเนี่ย คือแบบ ไม่ใช่ของอันนี้นะ เราไปเอาแว่นกันแดดมาใส่ นี่นะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู ขอโทษนะคะทุกคน นี่คือ แม่เหล็ก จะเปิด นี่นะ เป็นแว่น จะเห็นวีวีกับอูมิอยู่ข้างหลัง นี่เห็นอูมิวีวี แต่ถ้าใส่แล้วมันก็จะมีความเหลือง เดี๋ยวจะโชว์ให้เพื่อนๆดู กางแว่นแป๊บนึงนะคะ ต้อง จะเห็นชัดตรงสีขาวนี่นะ นี่เป็นสีขาวแล้ว จะเห็นได้ว่าพอนี่เป็นสี ของจริงนะคะ แล้วพอดูในเนี้ย มันจะเหลือง เหลืองขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าแต่ว่ามันเหลืองขึ้น นะ ก็ เป็นประมาณนั้นนะคะ ก็ จบ